อ่ะแม่สาจะอัปเดตแล้วนะ ทีนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวของแม่สาเมื่อวานเรื่องราวที่ไปเมื่อวานนะคะ จากการที่แม่สาแม่สาขึ้นเบิกความในฐานะโจทก์นะคะ ในฐานะโจทก์ขึ้นเบิกความป้าถอนขึ้นเบิกความในฐานะพยานของโจทก์นะคะ นะจาก จากเขาเรียกว่าอะไรนะจากการอ่านที่ศาลท่านบันทึกอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่านคำเบิกความของเรานะคะจากที่ที่ศาลท่านอ่านความคำเบิกความของเรานะของแม่สาของป้าถอนนะคะแม่สาเข้าใจว่าพี่คิดว่าดีค่ะ นะความคิดเห็นส่วนตัวของสาเข้าใจว่า ศาลท่านบันทึก ดีอะตรงใจรู้สึกโอเคกับสิ่งนั้นนะสิ่งที่ศาลบันทึกแล้วก็อ่านคำถามคำตอบนะสาวิตรี ตอบคำถามท่านทนายลูกัสสาวิตรีตอบคำถาม ท่านทนายจำเลยนะคะมันเป็นคำถามคำตอบคำถามคำตอบที่รวมออกมาแล้วที่ศาลท่านบันทึกแล้วศาลท่านอ่านว่าเออพัชรมนพัชรพัฒน์นะ ได้เบิกความตามนี้คำถามของทนายโจทก์นะ ทนายโจทก์ถามว่านี่แล้วเราก็ตอบนี่ทนายจำเลยถามนี่แล้วเราตอบนี่ทั้งหมดทั้งมวลที่ข้าพเจ้ารู้สึกคือข้าพเจ้ารู้สึกว่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> และของหญิงถอนนะคะของหญิงถอนไอ้แจ๊สสวัสดีจ้ะ ของป้าถอนนะคะแม่สาก็ตั้งใจฟังเหมือนกันตอนที่ศาลท่านอ่านคำเบิกความของป้าถอนนะแม่สาก็รู้สึกว่าอืมมันโอเคนะพี่ยูโดสวัสดีค่ะมันโอเคทำให้เราสบายใจนะ แล้วก็เออเมื่อวานมันวันที่เท่าไหร่นะเมื่อวานวันที่ วันที่อีหยังเมื่อวานนี่แม่วันที่สิบสาม วันที่สิบสามอ่ะนะคะแล้วทีนี้ก็ วันที่ยี่สิบแปดเอ่อเป็นวันนัดฟังอะนะเป็นวันนัดฟังเก้าโมงค่ะวันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบแปดเป็นนัดฟังเก้าโมง สิบห้าวันใช้เวลาใช้เวลาศาลท่านใช้เวลาตรงนี้ก่อนที่จะประกาศคำ ก่อนที่จะสั่งว่าฟ้องหรือไม่ฟ้องอะนะแค่สิบห้าวันมันก็ มีผลในกับสมองของสา นะทำให้ อืมมันชุ่มฉ่ำเหมือนฝนตก
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
ถ้าแม่สาไม่ได้อัปเดต เนื้อหาในคดีนะคะในคดีหมิ่นที่แม่สาไปเมื่อวานนะขอให้ทุกคนมั่นใจแม่ชมพู่อันนี้คือแค่คดีหมิ่นนะคะนะคดีน้องชมพู่แม่สาผ่านมาแล้วขอให้มั่นใจในรอยยิ้มขอให้มั่นใจในความมั่นหน้ามั่นโหนกของอีกล้วยนะ <laughs> นะคะขอให้มั่นใจในหน้าตาของอีกล้วยก็พอแล้วนะคะนะ อย่างคดีน้องชมพู่แม่สาต้องอดทนมาถึงสามปีสี่ปีกว่าจะได้คำตอบจริงไหมคะแล้วคดีนี้รับรองว่าไม่นานแน่นอนขอให้มั่นใจในความมั่นใจในความเป็นตัวตนของแม่ชมพู่นะ แม่สาตั้งใจจะทำอะไรแล้วมันจะต้องได้พี่อติวุฒิสวัสดีค่ะ ตั้งใจจะทำอะไรแล้วตั้งใจก็คือตั้งใจอะนะคะแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่อัปเดตเลยบางสิ่งบางอย่างก็พูดถึงได้แต่เราต้องไม่หมิ่นใครนะ บางสิ่งบางอย่างบางเรื่องก็พูดถึงได้แต่เราต้องไม่หมิ่นใครแล้วอีกอย่างหนึ่งแม่สารู้ว่าถ้าเข้าไปข้างในแล้วตัวเองที่สามารถที่จะควบคุมคำตอบคำถามอะไรพวกนั้นได้ไหมนะ พี่นีออนสวัสดีค่ะพี่วาสวัสดีค่ะ เราเรารู้ดูเรารู้เองเรารู้ดีนะว่าถ้ามันเกิดคำถามนี้กับเราข้างในเรารับผิดชอบไหวไหมเราโอเคไหม อันไหนที่ตัวเอง คิดว่าเอาอยู่ก็ ชิวๆค่ะ นะไม่ใช่ว่าเรื่องราวอะไรที่เราจะพูดไม่ได้เลยเกี่ยวกับคดีเราจะแตะตัวคดีไม่ได้เลยไม่ใช่นะคะไม่ใช่ว่าเราจะอัปเดตอะไรไม่ได้เลยเราก็สามารถพูดได้นะแต่ไม่ใช่ว่าเราจะไปว่าให้ใครเสียหายก็ได้ไปว่าให้คู่กรณีอันนี้เราว่าไม่ได้ว่าให้คู่กรณีหรือว่าไปพูดพาดพิงเกี่ยวกับฝั่งจำเลยเขานะแม่สาจะไม่พูดถึงนะคะ นะ แม่สาจะไม่พูดถึงไม่พาดพิงเกี่ยวกับฝั่งจำเลยแต่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่สามารถที่จะมาอัปเดตคดีได้เลยอันไหนที่พูดได้ก็พูดได้ไหนที่พูดไม่ได้ก็คือพูดไม่ได้แต่เราต้องไม่หมิ่นเขาด้วยไม่หมิ่นคนอื่นด้วยไม่ว่าจะใครก็ตามนะ ฟังนิทานต่อเลยค่ะนิทานอยู่ไสนี่แม่สิให้เว้านิทานเฮ็ดอีหยังตอนนี้กำลังเว้าเรื่องจริงอยู่อืมยามเว้านิทานก็สิเว้านิทานดอก <laughs> พี่สุภชัยใช่ บางอย่างพูดได้บางอย่างก็พูดไม่ได้นะอย่างเช่นเอ่อถ้าเป็นคำถามของท่านทนายฝั่งนู้นหรือคำตอบของเราที่ถามตอบอะไรกันมันไม่ควรเอาออกมาพูดนะ การคำถามคำตอบ เราไม่ควรเอาออกมาพูด เนื้อหาในศาลนะเราไม่ควรเอาออกมาพูดแต่การอัปเดตเอ่ออะไรอะไรที่คร่าวๆที่ไม่ทำให้ใครเสียหายพี่นิราขอบคุณค่ะแทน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 หนึ่งพันหนึ่งพันเจออย่างเงี้ยใครไม่รักก็บ้าแล้ว <laughs> ขอบคุณท่านทนายที่เป็น เอฟ ซี สายอีกทีนึงนะคะอีกคนนึงเพิ่มมาอีกหนึ่งนะเพิ่งรู้แบบปลื้มมากเลย <laughs> ถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้นะพี่เอกสวัสดีค่ะ แทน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 หนึ่งพัน <laughs> ไม่ต้องไปกรีดยางเลยเออถึงจะน่ากลัวจริงก็มีคนรักอยู่นะไม่ใช่ไม่มีใครรักนะถึงแม้จะมีแต่แบบนี้แบบนี้ก็มีคนรักอยู่นะ ขนาดน้องพรยังโอเคเลยเนี่ยสวยอยู่ พี่คำปุ่น อ่ะแม่สาจะอัปเดตแล้วนะทีนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวของแม่สาเมื่อวานเรื่องราวที่ไปเมื่อวานนะคะจากการที่แม่สา แม่สาขึ้นเบิกความในฐานะโจทก์นะคะ ในฐานะโจทก์ขึ้นเบิกความป้าถอนขึ้นเบิกความในฐานะพยานของโจทก์นะคะ นะจาก จากเขาเรียกว่าอะไรนะจากการอ่านที่ศาลท่านบันทึกอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่านคำเบิกความของเรานะคะจากที่ที่ศาลท่านอ่านความคำเบิกความของเรานะของแม่สาของป้าถอนนะคะแม่สาเข้าใจว่าพี่คิดว่าดีค่ะ นะความคิดเห็นส่วนตัวของสาเข้าใจว่า ศาลท่านบันทึก ดีอะตรงใจรู้สึกโอเคกับสิ่งนั้นนะสิ่งที่ศาลบันทึกแล้วก็อ่านคำถามคำตอบนะสาวิตรี ตอบคำถามท่านทนายลูกัสสาวิตรีตอบคำถาม ท่านทนายจำเลยนะคะมันเป็นคำถามคำตอบคำถามคำตอบที่รวมออกมาแล้วที่ศาลท่านบันทึกแล้วศาลท่านอ่านว่าเออพัชรมนพัชรพัฒน์นะ ได้เบิกความตามนี้คำถามของทนายโจทก์นะ ทนายโจทก์ถามว่านี่แล้วเราก็ตอบนี่ทนายจำเลยถามนี่แล้วเราตอบนี่ทั้งหมดทั้งมวลที่ข้าพเจ้ารู้สึกคือข้าพเจ้ารู้สึกว่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> และของหญิงถอนนะคะของหญิงถอนไอ้แจ๊สสวัสดีจ้ะ ของป้าถอนนะคะแม่สาก็ตั้งใจฟังเหมือนกันตอนที่ศาลท่านอ่านคำเบิกความของป้าถอนนะแม่สาก็รู้สึกว่าอืมมันโอเคนะพี่ยูโดสวัสดีค่ะมันโอเคทำให้เราสบายใจนะ แล้วก็เออเมื่อวานมันวันที่เท่าไหร่นะเมื่อวานวันที่ วันที่อีหยังเมื่อวานนี่แม่วันที่สิบสาม วันที่สิบสามอ่ะนะคะแล้วทีนี้ก็ วันที่ยี่สิบแปดเอ่อเป็นวันนัดฟังอ่ะนะเป็นวันนัดฟังเก้าโมงค่ะวันที่สี่วันที่ยี่สิบแปดเป็นนัดฟังเก้าโมง สิบห้าวันใช้เวลาใช้เวลาเอ่อศาลท่านใช้เวลาตรงเนี้ยก่อนที่จะประกาศคำ ก่อนที่จะสั่งว่าฟ้องหรือไม่ฟ้องอ่ะนะแค่สิบห้าวันมันก็ มีผลในกับสมองของสา นะทำให้ อืมมันชุ่มฉ่ำเหมือนฝนตก อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะนะส่วนใครจะคิดอะไรยังไงมันเป็นเรื่องของใครของมันนะอันนี้เป็นความคิดของสาเองค่ะ ฮะอะไรกันปลดใครอะวี่แวว เจ้าพง ขอบคุณค่ะพี่ใบเฟิร์นเชื่อมั่นในตัวแม่สานะคดีใหญ่เราก็ผ่านกันมาแล้วกินได้กินดีหวัดดีค่ะคดีใหญ่คดีน้องชมพู่เราก็ผ่านกันมาแล้วแม่สาเงียบนิ่งจนตาแทบจะหลุดออกจากเบ้าเลยทั้งเครียดทั้งไม่เครียดทั้งอะไรทั้งอยากพูดทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารู้มีในใจเป็นหมื่นล้านคำเก็บไว้ข้างในดีกว่านะน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกอดเปรี้ยวไว้กินหวานแล้วพวกเรา จะได้กินแซ่บ พี่รัชออน สวัสดีค่ะ นะคดีน้องแม่สายอมให้คนพูดถึงในทางไม่ดีมาตลอดนะยอมอดเปรี้ยวไว้กินหวานขมขื่นก็ช่างมันอดไว้เพื่อได้กินของแซ่บในวันสุดท้ายวันหนึ่งแล้วสุดท้ายเราก็ทำสำเร็จนะ เราต้องขอบคุณตัวเองนะที่รู้จักอดทนอดกั้น นะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะแม่สาจะอัปเดตได้ในส่วนที่เราต้องไม่หมิ่นประมาทไม่พาดพิงฝ่ายตรงข้ามนะคะทุกคนก็เหมือนกันนะคะทุกคนถ้าแม่สาขึ้นไลฟ์ทุกคนก็ให้ความร่วมมือโดยการที่มวยไทยขอบคุณค่ะเจออย่างเงี้ยใครไม่รักก็บ้าแล้วมวยไทยยังไม่มีแฟนนะคะใครอยากเป็นแฟนมวยไทยสมัครได้เลยเพราะมวยไทยอ่ะไม่จีบยายจำลองแล้ว <laughs> แมนบอตอนนี้มวยไทยไม่จีบยายจำลองแล้วนะคะใครจะจีบมวยไทยเชิญได้เลยค่ะ มวยไทยโสด <laughs> ฮอดไซแล้วแม่เฮ้าแม่ แม่สิริพรสวัสดีค่ะ ถึงไหนแล้วเนี่ยเมื่อกี้ถึงไหนแล้วเอ่อแม่สาจะอัปเดตเรื่องคดีให้ทุกๆคนฟังนะในวันที่ไปศาลหรือว่ามีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคดีนะคะไม่ว่าจะเป็นคดีหมิ่นหรือว่าคดีน้องชมพู่แม่สาก็จะอัปเดตให้ทุกคนฟังนะอันไหนที่พูดได้ก็พูดอันไหนที่พูดไม่ได้ก็จะไม่พูดนะคะนั่นแหละ แต่ไม่ใช่ว่าจะนิ่งจนไม่ยอมพูดอะไรเลยแม่สารู้ว่าอันไหนที่เราพูดแล้วไม่สะไม่ไม่ทำให้เราเสียหายหรือว่าเดือดร้อนในวันข้างหน้าหรือว่าเราจะขึ้นศาลนัดต่อไปเราต้องไม่เดือดร้อนกับเรื่องนี้เรื่องนี้นะคะด้วยความเป็นยูทูบเบอร์นะ แม่สาสามารถที่จะพูดได้สื่อสารกับ เอฟ ซี ได้แต่เราจะไม่พูดถึงเขาให้เขาเสียหายหรือว่าไปพาดพิงในในทางที่ไม่ดี ทุกคนก็เหมือนกันนะคะว่าเอ่อต่อไปนี้นะต่อไปนี้ หรือว่าตลอดไปเลยก็ได้เวลาเราพูดเราเม้นเราคุยกันอะไรกันอะนะ เราต้องรักษาคำพูดของตัวเองรับผิดชอบคำพูดของตัวเองด้วยแล้วก็ เน้นไม่ทำให้คนอื่นเขาเสียหายนะ แต่คดีนี้ก็ต้องอดทนกันไปสักพักนึงอะนะต้องอดทนกันไปสักพักนึงก่อน อดเปรี้ยวไว้กินหวานอดหวานไว้กินหวานหวานอ่ะ <laughs>